พี่ช่วยด้วยค่ะ พอดีว่าหนูว่าถูกลวนลามอะค่ะพี่ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงอะค่ะ อยู่ดีๆก็แบบมาจับหน้าอกอะค่ะพี่ ให้ให้ตำรวจมาช่วยหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพต้องการแจ้งเหตุอะไรคะ
ช่วยด้วยค่ะ พอดีว่าหนูว่าถูกลวนลามอะค่ะพี่
ถูกลวนลามอย่างไรบ้างคะ
พอดีว่าหนูเดินอยู่หน้าแถวโครงการเวลาค่ะ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงอะค่ะ อยู่ดีๆก็แบบมาจับหน้าอกอะค่ะพี่
ค่ะ ตรงนี้เขายังอยู่ไหมคะ ตรงนี้
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะมีมีคนช่วยจับให้อยู่ค่ะพี่ ให้ให้ตำรวจมาช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะตรงนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
อยู่โครงการเวลาค่ะ แถวแถวหลังสวนนะคะ ถนนหลังสวนค่ะ
ถนนหลังสวนซอยอะไรคะ
ถนนหลังสวน เอ่อแถวแถวลุมพินีอะค่ะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ
ทราบไหมคะว่าตรงนั้นเป็นซอยอะไรไม่ทราบเลยเหรอคะ
ซอย โครงการอยู่ติดถนนเลยอะค่ะ
ตรงนี้เป็นเขตลุมพินีใกล้กับธนาคารกสิกรไทยไหมคะ
ร้านร้านบาโซ่ร้านบาโซ่ใกล้ๆร้านบา
ใกล้ธนาคารกสิกรไหมคะ
ใกล้ธนาคารกสิใกล้ธนาคารอะไรนะคะ
กสิกรไทยอะค่ะ
กสิกรไทย
ใกล้ๆร้านบาโซ่
จะเป็นใกล้ๆร้านวาโซ่ค่ะ โครงการเวลาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตรงนี้คุณผู้แจ้งอย่าเพิ่งวางสายนะคะขออนุญาตประสานงานเจ้าหน้าที่
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณที่ถือสายรอนะคะ ตรงนี้ประสานงานเจ้าที่เข้าไปแล้วค่ะ ขออนุญาตสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะชายดังกล่าวสวมเสื้อสีอะไรคะ
ใส่เสื้อลายสก๊อตค่ะ กางเกงสีเทาค่ะ
กางเกงขายาวสีเทานะคะ
ใช่ค่ะ รีบๆมานะคะพี่
ค่ะประสานเข้าไปแล้วนะคะเรียนสายกับคุณอะไรคะ
คุณเจนค่ะ
หมายเลขติดต่อกลับได้เป็นหมายเลขที่โทรเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สี่ประสานงานเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกือบสองนาทีครึ่งกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งจะสัมภาษณ์เสร็จเกือบสองนาทีครึ่ง
เราจะหักเวลาประสานงานสามนาทีครับ
เออใช่ต้องหาประสานงานไป
ฟ้าวสองจากกระพลห้าเปลี่ยน
ค่ะ
ท้าสอบถามนสองสี่ ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ
ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่หน้าโครงการเวลาค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมไม่ได้แจ้งผ่านฟ้า
ไม่เป็นไรครับ ผมกดแลบแล้วถ้าโทรมากดแลบหนึ่ง
นสองสองสี่จากผ่านฟ้าเปลี่ยน
เมื่อกี้เหมือนสายตรวจใช่ป่ะ
สายตรวจสายตรวจ
แสดงว่า
ตัวนี้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เขา
ครับสวัสดีครับ
โทรกลับมาตอนห้านาทีสี่สิบสามมีสี่ที่
สี่ที่
ถ้าถ้าผ่านเกณฑ์ต้องได้สิบ สิบ สิบ สิบเนี่ยฮะ
สิบ
ค่ะ
ไม่ไม่จะจะดูการเข้าที่เกิดเหตุหน่อยนะเออเออนะ นี่นี่สายตรวจเป็นเขตไหนเนี่ย
ลูกตาล
เออแต่ก็เร็วดีนะเออเมื่อกี้น้องไหนที่โทรหาผู้เสียหายอ่ะ เออฝีมือฝีมือเยี่ยมนะเออนะครับนะกี่นาทีนะ
ที่ใช้สิบเอ็ดนาทีลบสามเหลือแปดครับ
เหลือแปดนาทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็ชมอยู่นะเออไม่เป็นไรคือท่านผบ.ให้ดูการเข้าที่เกิดเหตุนะเราเลยต้องมาเองนะ
เป็นการสุ่มตรวจการเข้าที่เกิดเหตุนะพี่
ครับครับครับ โอเคโอเคนะโอเคไปน้องไปเดี๋ยวมากเดี๋ยวมากไปดีครับน้องดีครับ